แม้ว่าอัลกอริทึมมันจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่แน่นอนค่ะมันต้องมีทางเลือกเหมือนกับ Google ไง Google ยังมีทางเลือกเลยจริงไหมคะใครอยากจะติดหน้าหนึ่ง Google เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมีเงินเท่านั้นแล้วคุณถึงจะติดหน้าหนึ่งได้ พี่แพทก็ยังคงเชื่อว่า เราจะไปติดหน้า for you page ได้อะมันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องมีเงินไปจ่ายค่าโฆษณาเท่านั้นเราถึงจะติดหน้า for you page ได้คือเขาเป็นแพลตฟอร์มที่ต้องการครีเอเตอร์เป็นแพลตฟอร์มที่ต้องการคนคิดสร้างสรรค์คอนเทนต์อยู่บนอยู่บนแพลตฟอร์มของเขาให้เยอะๆแล้วต้องการคอนเทนต์คุณภาพจะต้องปรับตัวยังไงนะคะปรับตัวยังไงก็คือเวลาที่เหลือตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้องเดินหน้าทำคลิปคุณภาพต่อไปค่ะท่านอย่าได้ท้อถอยเนาะเออนะคะ คือยังไม่ต้องไปมองอะไรที่มันที่มันแบบทำให้เราตระหนกทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยไม่สบายใจทำไปแล้วเสียเปล่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่มีมันไม่มีอย่างนั้นหรอกถ้าเราคิดแบบนั้นให้เราคิดถึงบรรดายูทูบเบอร์ทั้งหลายแหล่ค่ะ แพลตฟอร์ม YouTube ก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะไม่ได้อยู่เฉยๆเนาะก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแต่คนที่ยืนหยัดและลงมือทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอแล้วก็ปรับตัวตามสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปวันนี้เขามีรายได้จากการทำ YouTube เดือนเดือนหนึ่งไม่ธรรมดาเออนะคะเรียกว่า ซื้อบ้านซื้อรถมีรายได้ที่เป็นแบบ passive income กันได้เลยทีเดียวนะคะซึ่งในแพลตฟอร์มนี้ก็เหมือนกันเนาะมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะคนที่ใจไม่ถึง จะเลิกล้มความตั้งใจไป แล้วมันจะเหลือแต่คนที่ใจถึงถึงนะคะพอเหลือคนใจถึงถึงก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองค่อยๆปรับปรุงตัวเองมา สุดท้าย คนที่เป็นตัวจริงค่ะจะอยู่ต่อไปแล้วก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ จะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ ความเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเหมือนกับบรรดายูทูบเบอร์ที่เขาเจอการเปลี่ยนแปลงล่าสุดเขาก็เจอการเปลี่ยนแปลงคนที่ทำช่องเด็กนะคะคนที่ทำช่องเด็กเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้มีไม่ได้มีข้อกำหนดในเรื่องของการทำช่องเด็กนะคะ เขาก็มีรายได้จากคลิปที่เป็นที่เป็นลูกๆหลานๆของเขาเล่นนู่นเล่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่หลังจากที่ มีกฎใหม่ขึ้นมาว่าห้ามเอาเด็กมามาออกออกรายการแบบนี้โดยที่ไม่มีผู้ใหญ่อยู่ด้วยอย่างเงี้ยนะคะเออคลิปบรรดาหมีซึ่งทำรายได้กับเขาเยอะแยะมากมายเนี่ยก็ต้องไม่สามารถได้ไม่สามารถทำรายได้อีกต่อไป เขาก็ต้องปรับตัวเขาเองเห็นไหมคะเขาไม่ได้เลิกล้มเนาะคนที่เลิกล้มก็ล้มไปค่ะนะคะแต่คนที่เขาไปต่อเขาก็ปรับตัวเองแทนที่จากเดิมเขาเป็นช่องลูกทำนู่นนี่นั่นเขาก็เปิดช่องใหม่หรือเขาก็ปรับเนื้อหาสาระของในในช่องของเขาให้เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะซึ่งสามารถไปต่อได้แล้วก็สามารถสร้างรายได้ขึ้นมาใหม่ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกตินะคะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะต้องเกิดขึ้นเนาะดังนั้นเนี่ยก็ ไม่ต้องกังวลใจนะคะให้เรามาโฟกัสดีกว่านะคะว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำถ้าเราจะเป็นก้อนตรงกลางเหมือนกับเหมือนกันหน้าแรกของ Google ซึ่งเราเป็นก้อนตรงกลางที่แบบขึ้นหน้าหนึ่งได้อะ เออพูดถึงภาษาของ TikTok อาจจะบอกว่าให้เราเป็นคนที่ขึ้นหน้า for you page ได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์เออเราจะทำยังไงเรามาโฟกัสตรงนั้นกันดีกว่า